ครับ วันนี้ผมคลิปใหม่นะครับ บอทบอทเจ็ดเจ็ดนะครับ นี่คือ ไอ พี นี่คือเซิร์ฟหนึ่งของไม่ตก ลองมาดูแนวฟาร์มกันนะครับ โอ้ แลกแหลก การโปรนะครับ แอดมินสมีใจดี ไม่ต้องห่วง แนวฟาร์มก็ฟาร์มคูณสองครับ เดี๋ยวฟาร์มให้ดู สุดปิยาก็ทับ เอฟ เอฟ นะครับ ดูเป็นตัวอย่างเลย เดี๋ยวนี้มาฟาร์มมันนะครับ นี่นะไม้นะ นี่คูณสอง นี่ เดี๋ยวสร้างบ้านให้ดู เดี๋ยวสร้างบ้านให้ดู สร้างแบบง่ายๆเลยครับ วันนี้มาง่ายๆสั้นๆครับ ของนี้แอดมินเขาแจกครับ ทุกวัน ตอนเย็นๆครับ ไปเล่นเถอะ เนี่ยครับ กด กด กดตัว shift ครับ แล้วก็กดไปครับของไว
ฮัลโหล
แล้วก็กดนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
อันนี้ครับครับของไวครับมาถึงครับฐานได้ เอ้ย เดี๋ยว
ครับครับของไว้
เห็นคาโก้ลงมาจากไหนเนี่ย
ครับของ ครับของไว้ครับกูกูสัตว์
ขอโทษครับ ครับครับของไวครับ ช่วยพูดหน่อยดิครับ นี่ครับของไวนี่
ครับครับ
นี่ฟาร์มไม้ก็ถ้าใช้ pickaxe ก็กองละสองร้อย
นี่ไงตอบตอบพวก
นี่ครับของไวเลยนี่
ตอบพวกเสร็จ
นี่นั่นนั่นแอดนั่นแอดครับเพราะแจกทุกวันครับ
เสร็จยัง
เปิดใหม่ ถ้าเป็นกิจกรรมวันแม่อะไรก็แจกเยอะกว่าเดิมครับ ไม่เชื่อก็ลองมาเล่นกันได้ครับ นี่นี่นี่มาดูคาโก้กันมามาดูคาโก้กัน
วันพ่อเลยครับวันพ่อ
มันพ่อก็มีนะครับ มาดูคาโก้กันนะครับ ได้แล้วครับ นี่ นี่ได้ ซี โฟ เซตบ้านนี่ครับ ได้ง่าย กระสุนก็มี แต่ไม่รู้ดวงจะได้เปล่า
ไอ้เฟรมเฟรมเฟรม
นี่ผมมาสร้างบ้านให้ดูเลย
เออ
เซิร์ฟสองเปิดแล้ว
ใครมาปล้นก็มาเหอะผมให้
ขอให้พี่ซ้อมหน่อย
ตายของตก
นี่นะครับนี่สร้างให้ดูเลย
กำลังไปลูก
สดๆเลยเนี่ย
ให้แล้ว
ครับวันนี้ก็ขอขอจบแค่นี้ ไม่เดี๋ยวทิ้งไอพีไว้ด้านล่าง
ใครโทรครับใครโทรมาครับ
บายทิ้งเสียงไปด้วย
เดี๋ยว ไอ พี ส่งให้ด้านล่างแล้วก็กลุ่มเฟซนะครับ
บายบาย จบแล้วไปสั่ง และ
ผมคือบผมคือบอทเจ็ดเจ็ดนะครับ เดี๋ยวสร้างบ้านให้ดูเลย
บอลไปเจ็ดเจ็ดไม่ใช่บอลเจ็ดเจ็ดอย่างนี้เจ็ด
บอทครับผมเปลี่ยนแล้วครับ ชื่อครับ แหกตาดูด้วยครับ นี่สร้างบ้านอย่างรวดเร็วทันใจ
คุณไม่
อ่าบ้านเช่านะครับใครไม่มีบ้านเล่นก็มาเล่นแล้วครับ
ไอ้นายออกคำสั่งคำสั่ง
ตั้งหัดโชว์แล้วครับ เขาบ้านเช่าครับ ใครอยากเล่นก็เล่นเถอะ รหัสห้าห้าห้านะครับ รหัสนี้ก็หก
ใครวะทีมเฟรม
หกหกหกนะครับ อยู่ตามไปเลยครับ ผมให้ทั้งบ้านเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาทำดูแค่นี้เลย ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ